พอดีตอนระหว่างอัดคลิปที่บ้านไฟดับครับ ก็เดี๋ยวขอพูดซ้ำตรงDedicated Outdoor Air Unit ชุดล่างนี้นะครับ แล้วก็ หน้าที่ของตัว Energy Recovery Wheel ตัวนี้เนาะ ก็ คุยกันเฉพาะโหมดที่เป็นหน้าหนาวแล้วกันนะครับไม่โทษหน้าร้อนนะครับ แบบประเทศไทยเนาะ อากาศที่วิ่งเข้าตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอากาศร้อนชื้นใช่ไหมหรือว่าอุ่นชื้นใช่ไหมครับ ส่วนอากาศที่จะ exhaust ออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอากาศแห้งเย็นแห้งนะครับ อากาศร้อนชื้นวิ่งเข้ามานะครับ ผ่านกรองใช่ไหม แล้วก็มาโดนตัว Energy Recovery Wheel ซึ่งอันนี้มันเป็นลูกล้อนะหมุน นะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างฝั่ง exhaust กับฝั่ง intake นะครับ สมมุติเป็นหน้าร้อนเนี่ย อากาศร้อนชื้นวิ่งเข้ามาถูกกรองนะครับ ถูกดักความร้อนดักความชื้นนะครับ แล้วก็มาถูกทำความเย็นด้วยคอยล์เย็นใช่ไหมแล้วก็จ่ายเข้าห้องครับ แล้วก็อากาศเย็นก็จะวิ่งเข้ามารับโหลดนะครับ ลมจ่ายนี่อาจจะอยู่แถวแบบ 14 อะไรแบบนี้นะครับ มารับโหลดในห้องคนอะไรพวกนี้นะครับ ตอนออกนี่ก็อาจจะออกที่ 25 อย่างเงี้ยเนาะก็แต่ว่าความชื้นก็จะลดลงนะก็จะแห้ง อยู่แถว 40-50 อะไรแบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ความชื้น อากาศเย็นแห้งก็จะวิ่งออกไป ถูกกรองนะครับ แล้วก็ความเย็นความแห้งก็จะมาสัมผัสกับที่ลูกล้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยทิ้งออกไป ทีนี้อากาศที่วิ่งเข้ามาเนี่ย อากาศร้อนใช่ไหม เวลามันมาเจอ media หรือว่าเจอ สารที่อยู่ในลูกล้อเนี่ย ซึ่งมันเย็นกว่าเนี่ย อากาศที่วิ่งผ่านก็จะถูก pre-cool เนอะ มันก็เลยจะมาเปลืองภาระทำความเย็นตรงนี้ลดลงนะครับ ก็ประหยัดพลังงานที่ chiller ได้ ส่วน ความชื้นก็จะถูกสื่อตัวนี้จับเอาไว้ แล้วมันก็หมุนกลับไปที่อีกฝั่งหนึ่ง เวลาอากาศเย็นแห้งจาก return กลับมาเจอมันเนี่ย ก็อากาศเย็นแห้งก็จะมารับความชื้นจากในลูกล้อนี้แล้วก็ค่อยทิ้งออกไปนะครับ ก็ เพราะฉะนั้น ตัว DOAS เนี่ยก็จะมาทำหน้าที่ ลด พลังงานนะครับ ในการทำความร้อนความเย็นตรงนี้นะครับ กับ ช่วย เรื่องแลกเปลี่ยน latent heat ก็คือเรื่องความชื้นด้วยนะครับ ก็เพื่อขยายความให้เข้าใจชัดขึ้นนะว่า พวก ข้อนี้นะครับ แล้วก็ ข้อนี้ มันสื่อความหมายว่าอะไรนะครับ แล้วก็ พอดีอ่านแล้วก็จะขยายความเยอะหน่อยนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้างเผื่อ นึกภาพไม่ออกนะครับ พอจบหัวข้อนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปดูหัวข้อถัดไปนะว่าเรื่อง คุณภาพอากาศภายในอาคารกับเรื่อง อะไรนะ เรื่อง ภาวะสบายนะครับ Thermal Comfort เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ